หญิงแย้ร้อนใจหมอสองหายตัวติดต่อไม่ได้หลังท่องเที่ยวต่างแดนนับเดือนเผยเหตุล่าสุด คนแจ้งเบาะแสอยู่ช่วงดำเนินการช่วยเหลือแห่เป็นห่วงหญิงแย้ร้อนใจหมอสองหายตัวติดต่อไม่ได้นานนับเดือนหลังไปเที่ยวคนเดียวเผยล่าสุด หลังจากหมอสองนพรัตน์หมอชื่อดังเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมามีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามหาหมอสองหายไปไหนไม่มาอัพคลิปอัปเดตเลยขณะที่เจ้าตัวเดินทางไปหลายประเทศโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกว่าหมอสองท่องโลกทริปใหม่กำลังมาเริ่ม ขึ้นแล้วครับสามสัปดาห์เก้าประเทศสิบสองกันยาถึงสามตุลาหกห้าโปรดติดตามเที่ยวไปด้วยกันครับอัฟกานิสถานปากีสถานซาดไนเจอร์ เบอร์กินาฟาโซมารีแคเมรู คิเดลเทเรียกินีและเซา โทเมโดยจุดที่หมายล่าสุดที่เจ้าตัวอัปเดตลง เฟซบุ๊ก คือกำลังเดินทางแบบยาวๆไปยังชายแดนประเทศมารีก่อนมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงของมารีต่อไป ล่าสุดมีคนใกล้ชิดโพสต์แสดงความเป็นห่วงสอบถามรัวๆหวั่นจะเกิดเรื่องร้ายแรงเพราะหมอสองไม่เคยติดต่อไม่ได้อย่างนี้มาก่อนแถมมียังเลยกำหนดจบทริปดังกล่าวมาแล้วเกือบสามสัปดาห์โดยหญิงแย้นนทพรอดีตภรรยาก็โพสต์อย่างร้อนใจด้วยว่าติดต่อหมอสองไม่ได้ตั้งแต่สามตุลาวอนคนที่มีความรู้ช่วยติดตามตัวให้หน่อยเพราะสถานการณ์น่าเป็นห่วงมาก ก่อนต่อมาเจ้าตัวจะลบโพสต์ดังกล่าวทิ้ง อย่างไรก็ตาม เฟซบุ๊ก อเล็กณัฐรุตโพสต์ถึงหมอสองข้อความว่าพี่หมออยู่ไหนครับเป็นห่วงมากมีคนคอมเมนต์ด้วยว่าตอนนี้ที่พี่ ทราบข่าวคือได้รับการติดต่อแล้วนะ แต่น่าจะอยู่ในช่วงดำเนินการช่วยเหลืออยู่จ้าก็ต้องเป็นข่าวข่าวนะครับที่หมอคนดังคนหนึ่งนะครับอดีตของอาสามีของหญิงแย้นะครับได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็หายไม่มีข่าวติดต่อมีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ